สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับโอ้โหวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับผมว่ากิจกรรมแรมเพจก็ยังไม่เริ่มแต่ตอนนี้มีกิจกรรมสายฟรีมานะครับรับยกเซิร์ฟเลยได้ทุกคนเลยนะครับผมเป็นชุดแบ็คอะไรนี่แหละพี่ลืมไปแล้วแต่คือ rare นะครับผมแต่พี่บอกเลยว่า อันนี้นะที่พี่เข้ามาตรงลูกซองนะคือบอก พี่ประเมินแล้วคือเป็นลูกซองที่ดีที่สุดเลยนะที่พี่ว่าโอเคเลยนะ คือบวก damage และอัตราการ reload นะครับผมก็คือยิงปุ๊บได้ damage ด้วยแล้วก็ reload ไวด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอาจจะพูดถึงก็คือการแจกชุดฟรียกเซิร์ฟนะครับแต่มันมีขั้นตอนนะครับผมก็คือขั้นตอนเล็กน้อยต้องช่วยเหลือกันนะครับผมก็ต้อง login ทุกวันด้วยนะครับผมก็เกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับรับถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับผมทันหรือเปล่านะถ้าเกิดใครมาดูช้าก็รีบหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่กำลังจะเริ่มขึ้นก็คือ Rampage นั่นเองนะครับผมเทพอสูรโลกใหม่นะครับผม แล้วอีกกิจกรรมนึงอยู่ตรงไหนล่ะพี่ได้รับชุดยังไงนะครับผมสำหรับบางคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่รู้ก็มาดูได้เลยนะครับผมโอเคให้เราเข้าไปตรงกิจกรรมแล้วเข้าไปตรงประกาศนะครับผมไอ้ตรงปฏิทินนั่นเองกดเข้าไปเลยตึ๊บเข้าไปตรงนี้นะประกาศนะครับนี่เลย login นี่ไม่ใช่ที่เหลือนะอันบนสุดนะกิจกรรมฉลองแชมป์นั่นเองนะครับผมอันบนนี้แบบสำรวจชิ้นงาน art นะครับผมก็ช่างมันประมาณนี้หรือจะเป็นบันทึกโชว์เทพก็ช่างมันเอาไว้ก่อน อันแรกเลยประมาณนี้เลยนะครับผมเข้ามา กดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นโทเค็นให้เราก็คือเป็น point นั่นเอง พี่จะอธิบายคำว่า point นะ point ก็คือต้องมีทั้งหมด 1,000 เพื่อจะรับชุดนี้ได้นะครับผมก็คือล็อกอินใส่เต็มนะฉลองแชมป์ FFWS นะครับก็คือฉลองแชมป์ Free Fire World Series นั่นเอง แล้วมันเป็นยังไงครับผมก็คือล็อกอินก็คือไม่รู้ว่ามัน เที่ยงหรือเปล่านะก็คือล็อกอินทุกวันแหละดีที่สุดนะครับประมาณ ไม่เที่ยงก็ก่อนเที่ยงหรือเย็นก็ได้นะพี่ก็ไม่แน่ใจนะก็คือล็อกอินทุกวัน point ก็จะขึ้นทีละ100นะครับ แต่สำหรับคนที่เหมือนพี่นะคือพี่ไม่ได้ล็อกอินเมื่อวานนะครับผมวันที่1อะไรประมาณนี้นะก็ยังมี ทางด้านของ เก็บตกนะครับวันที่12นะครับมิถุนายนนะครับจะได้200 point เลย ก็นับไป1 2 3 4 5ก็คือ800 point ใช่ไหมถ้าล็อกอินครบนะครับผมหรือขาดไปก็คือจะมีเก็บตกให้ก็ยังมีทางด้านของการช่วยเหลือคือเอาโค้ดที่คัดลอกเนี่ยไปให้เพื่อนนะครับแล้วเงื่อนไขช่วยเหลือเป็นยังไงครับช่วยเหลือได้เฉพาะผู้เล่นภูมิภาคเดียวกันอาจจะเป็นประเทศไทยหรือไม่ก็ภาคกลางภาคอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ส่งให้เพื่อนดีกว่าแค่5คนนะครับแล้วเลเวลขั้นต่ำของผู้ช่วย10โอ้โหอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นไงนะครับผม ช่วยเหลือได้สูงสุด5คนตลอด ระยะเวลากิจกรรมก็คือช่วยได้แค่5คนนะครับสำหรับคนที่จะช่วยพี่นะครับหรือจะให้พี่ช่วยก็สามารถกดลิงก์พี่และทิ้งลิงก์ตัวเองไว้ได้ใต้คอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวพี่เข้าไปช่วยนะเมื่อสิ้นสุดระยะกิจกรรมจะไม่สามารถช่วยเหลือใครได้เลยนะครับผมก็กิจกรรมก็สิ้นสุดวันที่12นะหรือเปล่านะพี่ว่านะประมาณ12แหละถ้าพี่นับไม่ผิดนะครับผมก็ แล้วมันรับยังไงครับก็คือ point เนี่ยถ้าเกิดเราเก็บก็คือได้100วันละ100แล้วก็วันที่2ได้อีก200นะครับแล้วก็ถ้าเอาลิงก์ที่เราคัดลอกเนี่ย เอาไปให้เพื่อนนะครับผมก็คือคัดลอกก็ส่งให้เพื่อนกดนะเพื่อนก็ล็อกอิน Facebook หรือล็อกรหัสอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็จะได้อีก100แต้มนะครับผมก็จะให้มันครบพันนั่นเองนะครับผมง่ายๆเลยนะงานนี้นะฉลองแชมป์ Free Fire World Series นั่นเองก็เป็นชุดนี่ในทางด้านของซ้ายมือซ้ายมือพี่เนี่ยไอ้โม่งแดงๆเนี่ยพี่ก็ ไม่ได้อ่านชื่อนะมันชื่อ Black Nation อะไรสักอย่างนี่แหละพี่ลืมไปแล้วก็ลืมอ่านมานะ แล้วก็ข้อมูลการแชร์ก็คือแชร์ให้เพื่อนนะครับเข้าชมช่วยเหลือได้5คนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือแชร์สถิตินั่นเองแล้วแชร์ลง Facebook ก็คือไปวางไว้หน้า Facebook เรานั่นเองนะครับให้เพื่อนเข้ามากดนะเอาเพื่อนที่อยู่ภูมิภาคเดียวกันก็ได้หรือยังไงพี่ก็ไม่รู้เดี๋ยวพี่ลองดูอีกทีแล้วพี่จะมาย้ำให้อีกทีนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมก็คือเป็นชุดฟรีสายฟรีห้ามพลาดนะครับผมง่ายๆเลยคัดลอกไปสมมติเราคัดลอกเสร็จเราก็ไปวางในกลุ่มก็ได้หรือยังไงก็ได้นะครับหรือใครจะมาวางใต้คอมเมนต์นี้ช่วยเหลือกันก็ได้นะครับผมก็คุยกันดีลกันเอานะครับผมหรือใครจะช่วยพี่ก็ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผม โอเคก็คือชุดนี้ก็คือมันเท่ดีนะคือแบบไอ้โมงแดงเอาแค่หน้ากากก็เท่แล้วกินขาดแล้วเอาจริงๆของฟรีนะครับห้ามพลาดนะครับผมก็ชุดนี้เลยนะครับ Back Identification อะไรสักอย่างนี่แหละก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมกิจกรรมก็ยังไม่เริ่มเลยแรมเพจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนี่ก็คือเป็นกิจกรรมฉลองแชมป์บางคนบอกแชมป์อะไรวะพี่นี่เลยอ๋อมันก็มีดราม่าอยู่ใน TikTok เข้าไปดูนะ <laughs> จัดหนักคว้าแชมป์โลกนะครับก็คือทีมไทยไปคว้าแชมป์โลกมานั่นเอง Free Fire World Series นะครับ โอ้โห เป็นไปได้ก็คือแบบเราก็เชียร์ทีมไทยอยู่แล้วเนาะก็คือชนะเลย ก็คว้าแชมป์มาเลยนะครับได้ถ้วยมาเลยระดับโลกเลยนะครับเป็นเกม Free Fire World Series ก็คือเป็นชื่อนะชื่อ Free Fire World Series คือชื่อของการแข่งขันรอบนี้นะครับผมก็ได้ถ้วยกลับมาแล้วก็ได้เงินด้วยนะครับผมกลับมาหลายบาทเลย15ล้านหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะก็คือจำไม่ผิดนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับกิจกรรมอยู่ตรงประกาศนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับแอนดรูปลุกพลังนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับหรือใครจะที่ทำเสร็จแล้วก็โอเคไป นี่เลยก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็แอนดรูปลุกพลังก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราทำ quest ตามที่มันให้ทำนะครับ มันก็ง่ายๆเลยครับกับแอนดูปลุกพลังนะบอกเลย งานนี้แข็งทื่อเป็นหินเลยนะครับ โคตรถึกโคตรทนไม่รู้จะถึกไปไหนนะครับกับแอนดูเราพี่ก็เล่นแอนดูอยู่แล้วนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็คือย้ำอีกทีก็คือเอาโค้ดของเรานะครับ ส่งให้เพื่อนก็คือคัดลอกแล้ววางให้เพื่อนกดผัดกันกดก็ได้ง่ายๆนะครับอันนี้ด้วยบันทึกโชว์เทพนะครับ คืออันนี้มันได้ของนะครับ อาทิตย์หนึ่งให้เราเข้ามาแล้วก็คาดคะเนคะแนนนะครับ เราก็จะชิ้นส่วนความทรงจำหรือจะเป็นทางด้านของ ตัว Lucky Royale อะไรประมาณนี้นะ คือมันง่ายๆนะก็เปรียบเทียบกับเพื่อนก็ได้ คือขิงใส่กันก็ได้แชร์กันก็ได้นะครับผม24 3 5อะไรแบบนี้บูย่าบัดดี้เบต้านะครับผมก็คือเป็นชื่อของเราปืนชั้นปืนของฉันทางของฉันวัตสันชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ก็อย่าลืมไปเปรียบเทียบกับเพื่อนนะครับ เล่นๆกันขำๆฝากไว้นิดนึงนะครับ กับตรงนี้กิจกรรมตรงนี้ครับ เข้ามาทุกวันด้วยนะ ไม่ใช่เข้าวันเดียวแล้วเลิกเลยนะครับ เข้าทุกวันให้ point มันเด้งนะครับ แล้วคัดลอกส่งไปเพื่อนเลย สักทุกวันก็ได้จนกว่ามันจะได้ point ที่เราขาดไปนะครับ ผมบางคนขาดเยอะนะ ก็รีบๆทำนะครับ ผมก็คัดลอกกดตรงคัดลอกวางเพื่อนกดจุ๊บเท่านั้นแหละ ทุกอย่างจบสิ้นพิธีการก็คือแล้วก็ยังไงต่อก็คือวันที่ 12 อีกรับได้อีก ทั้งหมด 200 แต้มนะครับผมง่ายๆเลยนะงานนี้นะครับ ชุดฟรียกเซิร์ฟนะ ก็กิจกรรมนี้ก็ดีๆเลยเป็นงานฉลองแชมป์ด้วยนะครับผมโอ้อันนี้อะไรเนี่ย กล่องแพ็กเกจโอเคนี่คือพี่อัพพี่ยังไม่ได้เปิดนะเปิดไป ชุดจะได้เกลื่อนๆจะได้พื้นที่ความทรง พื้นที่ความจำโทรศัพท์จะได้เต็มๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ก็ไม่มีเพชรเติมนะครับผมเพชรหมดงบหมดนะครับผมกับลูกซองตอนนี้ใครมีก็คือว่าดีเลย หรือจะรอมันมาจากอนาคตก็ดีนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ชุด Lucky Royale ก็จะมาในคืนนี้เลย ก็คือหมดอีก 19 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยอย่าลืมไปรับของฟรีนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม